ถ้าเราเผลอพลาดแล้วแบบลื่นแล้วตกเขาเนี่ยนู่นเลย บ้านเกิดร้างผมก็โอ้โหเละตุ้มเปะละ
จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะทุกคน
คนก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย ถ้าไม่แทงใช้แรงปะทะอย่างเดียวสู้พวกวัวใต้ไม่ได้ ตัวยาวนะครับ แต่ว่าตัวเตี้ยหน่อย แต่ว่าเขายาวด้วย ตกใจลุกขึ้นเลย อยู่ในป่ามันก็สวยงามเลยนะครับม้าพวกนี้ สวัสดีครับ ผมวรวิทย์ในวันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์ เราจะไปไหนโว
จะไปเกี่ยวข้าว
จะไปเกี่ยวข้าวเนาะเป็นแปลงสุดท้ายละแปลงนี้เสร็จก็หมดละปีนี้
กางเกงตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ลูกเธอเถอะ
วูเกี่ยวข้าวเป็นไหม
ยังตายแล้วลูกสาว
ไม่เป็นโอ้โหไปทำอะไรเนี่ย
ไปจะอะไร
อ๋อไปดูพ่อเกี่ยวข้าวโอเค ตอนนี้แปดโมงกว่าเดี๋ยวเราก็จะ ลุยเลย ผมและหมูอ้วนก็นั่งหน้า
ใช่
ยาย่ายงแล้วก็ลูกหมีลูกลิงนั่งหลังนะครับ
เด็กๆไม่ชอบนั่งหน้า
<laughs> บอกว่าให้มานั่งหน้าจะได้ไม่หนาวไม่เอาจะนั่งหลังนะครับเพราะข้างหน้ามันอึดอัดข้างหลังอ่ะมันโล่งสบายนะครับกลิ้งไปกลิ้งมาได้
ชอบผจญภัยอยู่ข้างหลัง
ก่อนจะไปถึงไร่นะครับแวะมาดูพวกวัวก่อน ว่ามันติดหรือเปล่าผูกกินหญ้าลูซี่บุฟเฟ่บนเขานะครับ มีอยู่ห้าตัวครับ ก็ผูกมันไว้กับไอ้แท่งเหล็กอย่างนี้เลยนะครับให้มัน กินหญ้าอย่างนี้ แต่เกิดเหตุนะครับเมื่อคืนนี้ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ดำเล็กนี้กับไอ้ ไอ้นู่นนะครับไอ้ วัวพันธุ์นู่นนะครับไอ้นวมนู่นซัดกันนะครับ ตัวนี้นี่แย่เลยไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ดู หน้าผักแตกหมดเลย ตัวเล็กนิดเดียวแต่ก็ห้าวเกินนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ก็ใหญ่มันก็สู้หมดนะครับมันไม่กลัว ผมผูกไว้ตรงนู้นนะครับแล้วเชือกมันแบบว่า มันยืดได้นะครับทำให้ ไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้มันซัดกันซึ่งน่าจะสู้ตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้มันใหญ่เกิน เนี่ยมันซัดกันเมื่อกี้ผมมาดูแล้วมัน เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเละหมดเลยนะครับนี่ เนี่ยมันน่าจะซัดกันนานแน่ๆเนี่ย พวกดินพวกหญ้าตรงนี้เนี่ย ตายหมดเลยนะครับปกติอ่ะมันจะเขียวๆแบบนี้แต่ผมมาดูแล้วโอ้โหทำไมมัน หญ้ามันเละอย่างนี้เลยเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้เลย มันซัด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 ไปนู่นเลย ซัดซัดซัดพวกหญ้านี่ล้มหมดเนี่ยผมผูกไอ้ ดำไว้ตรงนี้ เชือกมันน่าจะแบบลูดนะครับแล้วมันก็ยืดมาหน่อยนึงให้มันซัดกันตรงนี้ส่วนไอ้ตัวนี้ ผูกไว้ตรงนี้ ซัดตรงนี้เละหมดซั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 ดไม่รู้นานแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่คิดไอ้ดำน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับแรง แรงปะทะสู้ไม่ไหวตัวนี้เพราะตัวนี้เนี่ยมันอายุเยอะกว่า ตัวนี้เนี่ย เข้าสี่ปีแต่ว่ามัน กลายเป็นวัวพันธุ์มันก็เลยตัวใหญ่ มันห้าวเลย ตัวนี้ไม่มีร่องรอยอะไรเลย เพราะมันตัวใหญ่นะครับมันน่าจะ กดแล้วก็มันก็ซัดไอ้ดำอย่างเดียวไอ้ดำก็โดนซัดอย่างเดียว ลมค่อนข้างแรงนะครับไม่รู้ว่า จะได้ยินหรือเปล่า ตัวนี้ก็ สาวฝรั่งตัวเดียวในฝูงตัวผู้นะครับในกลุ่มตัวผู้สี่ตัว ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือมีตัวเมียอยู่นี่นะครับทำให้ ไอ้เนี่ย กับไอ้ดำอ่ะก็เลยแบบ แย่งตัวเมียครับก็เลยแบบเออเมียของผมผู้หญิงของผมอะไรอย่างนี้ก็เลยซัดกันเลย เนี่ยแต่ละตัวที่มองมาที่ตัวเมียอย่างเดียวนะครับดู มันแบบว่า หึงตัวเมียนะครับ <laughs> ถ้าตัวเมียเป็นสัตว์อีนี่ซัดกันมันแน่พวกนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้ แต่มันก็เริ่มห้าวเหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นวัว แม่เนี่ยเป็นผสมใต้ส่วนพ่อเนี่ยเหนือร้อยนะครับตัวนี้ก็ลุ้นแทงอย่างเดียวตัวนี้ ถ้าไม่แทงใช้แรงปะทะอย่างเดียวสู้พวกวัวใต้ไม่ได้นะครับแบบนี้ อีกสี่ปีนะครับรู้กัน แทงไม่แทงนะครับแต่เขายาวอยู่นะครับตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะปีปีครึ่งนะครับตัวนี้ เขาก็ยาวมาเท่านี้เอง แต่ก็อนาคตยาวแน่ ส่วนถ้าจะให้ยาวชัวร์ๆก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นี่ น่าจะประมาณสองปีครับตัวนี้ ผมซื้อมาเขาบอกว่าเดือนหน้าสองปีแต่เท่าที่ผมดูแล้วมัน ไม่น่าใช่นะครับถ้าเป็นวัวผม แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าเขาเลี้ยงดีเลี้ยงอาหารอะไรอย่างนี้เพราะว่า ซื้อมามันอ้วนนะครับ เนี่ยแล้วก็มันแบบว่า พวกเนื้ออะไรพวกนี้มันแบบเรียบๆอะไรอย่างนี้มันสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์กว่าวัวผมเพราะวัวผมเนี่ยเอามาผูกกับป่ากับหญ้าอะไรอย่างนี้เลยอย่างเดียวของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่ที่บ้านอย่างดีให้อาหารให้หญ้าให้น้ำให้นู่นให้นี่ ตัวยาวนะครับแต่ว่าตัวเตี้ยหน่อยแต่ว่าเขายาวด้วยเขาไม่ได้ดีมากแต่ว่าผมชอบเขาทรงนี้แหละนะครับ เขาดีเกินผมไม่ค่อยชอบนะครับแล้วเขาแบะเกินผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับชอบเขาทรงประมาณนี้ ก็โอเคกว่าจะถึงไร่น่าจะเที่ยงแล้วนะครับ <laughs> โม้เยอะเกิน ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ เส้นทางที่แคบ ตัด ตามข้างภูเขาแบบนี้เนี่ยถ้าเราพลาดเนี่ยเราก็จะลงเหวไปนะครับ ถ้าเราขับดีๆไม่พลาดก็จะไปตามถนนแบบนี้ ถ้าหน้าฝนอ่ะ ไม่ค่อยกล้ามานะครับเส้นทางนี้ เพราะว่าจะทำให้เราล่วงลงเหวได้เลย เนี่ยพอดีกับรถหนึ่งคันนะครับถ้ารถสวนกันเนี่ยต้องถอยยาวๆเท่านั้น เพราะว่าไม่สามารถที่จะสวนกันได้ มันจะมีเป็นจุดเป็นจุดนะครับที่สามารถสวนได้ แต่ก็ถือว่าไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับสำหรับคนในพื้นที่แต่อันตรายในหน้าฝน คนเมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะอันตรายเนี่ยถ้าเราเผลอพลาดแล้วแบบลื่นแล้วตกเขาเนี่ยนู่นเลย ข้างล่างห้วยนู่นเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ หน้าฝนเนี่ยลื่นมากเลยเพราะว่ามันเป็นพวก ก้อนหินนะครับแต่ว่าไม่ใช่พวกก้อนหินที่มันแบบว่าทำให้ไม่ลื่นแต่เป็นพวกก้อนหิน ที่มัน ลื่นๆนะครับ <laughs> อธิบายไม่ถูก แต่ว่าบางบางช่วงก็ไม่ลื่นนะครับบางช่วงก็ลื่นมาก แล้วก็แคบด้วยไปตามช่องภูเขาแบบนี้ นี่ผมใช้เกียร์โลนะครับ โฟโลเลย ให้มันค่อยๆไหลลงไปนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เบรกเยอะ ใช้เกียร์ในการเบรก ด้านนี้ก็จะเป็นไร่กระหล่ำนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมานู้นจะเป็นมะเขือเทศ ก็วางระบบน้ำนะครับ หลายคนก็ถามว่าเอาน้ำจากไหนมารดนะครับก็คือดูดจาก บ่อมานะครับก็คือเขาขุดบ่ออยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นมี ลำธารเล็กๆอยู่ แถวนี้ก็เตรียมไร่ปลูก ผักฤดูหนาวนี้ แต่ถ้าหน้าแล้งอ่ะน้ำอาจจะไม่ค่อยพอนะครับแต่ถ้าหน้าหนาวอ่ะน้ำพออยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพด ใกล้ถึงแล้วนะครับเลยไอ้ ไร่ขิงนี้ไปก็ถึงแล้ว เนี่ยตรงนี้จะเป็นไร่ขิง ก็เลยไปก็ถึงไร่ข้าวพวกผมละ เป็นขิง นี่เขาน่าจะเอาไว้เป็น ขิงแม่แม่พันธุ์นะครับหรือที่เขาเรียกว่าแม่ขิง ก็คือเอาไว้ปลูกในปีต่อไป คิดว่านะครับแต่ก็ไม่แน่เจ้าของอาจจะขุดขายก็เป็นไปได้ ถ้ามันสวยมันดีก็เก็บไว้เป็นพันธุ์นะครับถ้ามันไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยหรืออาจจะแบบอยากได้เงินนี้ก็ ขาย นี่ก็เป็นพวกกระต๊อบนะครับที่เวลามาทำไร่ก็จะ พักผ่อนอยู่ตรงนี้ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกือบสิบโมง <laughs> มาแวะนู่นแวะนี่นะครับก็มาเจอวัวและม้าอยู่ตรงนี้ด้วย ยออ๋ออ๋อนอนอาบแดดกันอยู่นะครับ ยอ อ๋อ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 โอ้ตกใจลุกขึ้นเลย ตรงนี้มีอยู่ ประมาณสิบตัวนะครับตรงนี้ เนี่ยบ้านเกิดร้างเนี่ยก็ทรุดโทรมลงบอกจะรื้อจะรื้อก็ไม่รื้อสักทีนะครับผ่านมา ปีสองปีแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยออ๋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 อ ตกใจเสียงเด็กๆนะครับไม่เคยได้ยิน แม่วัวงามๆทั้งนั้นนะครับ ไอ้แดงตัวนี้นะครับ จะเอากลับบ้านแล้วเราจะเอาตัวพ่ออีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ มันมันเริ่มโตนะครับตัวนี้ ก็เลยทำให้ต้องเอากลับบ้าน ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ ทับพวก แม่พวกพี่ของตัวเองนี้นะครับทำให้ลูกออกมาไม่สวยงาม อ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วก็ม้าก็อยู่ทางฝั่งด้านโน้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสิบตัวแล้วก็ไอ้ ข้างล่างป่าเสือนู้นนะครับก็มีอีกประมาณ สิบตัวโอ้ยสิบกว่าตัวแต่เหลือแค่เก้าตัว ไอ้ แม่ตัวงามๆนี้นะครับตัวนี้ ก่อนหน้านี้เอาอีกเมื่อปีที่แล้วนะครับเอาไอ้แกลบมาทับได้ลูกละ มันหนีไปคลอดลูกในป่านะครับลูกหายไปไหนไม่รู้นะครับโดนหมาในกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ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  นี่ก็เป็นม้านะครับม้าเหลืออยู่แค่ เอ่อห้าตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ส่วนตัวที่ผมเอาไปเลี้ยงอ่ะตายแล้วนะครับ เลี้ยงดีเกินนะครับให้หญ้า บดให้กินเยอะเกินนะครับท้องอืดตายเลย ไว้คราวหน้ามีลูกใหม่นะครับค่อยไปเลี้ยง อย่างถูกวิธีนะครับ เนี่ยอยู่ในป่ามันก็สวยงามเลยนะครับม้าพวกนี้ เป็นม้าที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นม้าดอยของแท้เลย ไม่ได้ผสมสายเลือดอ่าอื่นเลย บริเวณบนดอยนี้ตอนนี้เหลือของพ่อเจ้าเดียวแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้งานกันละม้า พ่อก็ชอบก็เลยเลี้ยงไว้ดูเล่นแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่แมงกะไซกันละ ตัวนี้เนี่ยอายุน่าจะสองปีได้แล้วนะครับตัวนี้แต่ว่าเขาสั้นนิดเดียวเอง แม่มันก็เขายาวดีนะครับนี่พ่อมันก็เขายาว ไม่รู้ทำไมลูกออกมาเขาสั้นกับปิดเดียว นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> บางตัวพ่อก็เขาสั้นแม่เขาสั้นลูกออกมาเขายาวอย่างนี้นะครับ มันอาจจะไปเหมือนปู่ย่านะครับ ตัวนี้ลูกผสมแล้วตัวนี้ ตัวนี้เหนือร้อยตัวนี้เหนือร้อยตัวนี้แม่วัวแทงครับตัวนี้ ลูกมัน ตายนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ อ่าเดี๋ยวรอตัวใหม่นะครับถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยแทงแน่นอนตัวนี้พี่น้องตัวผู้มันนะแทงหมดนะครับ <laughs> อย่าเชื่อผมนะครับ นี่ก็แม่แดงที่งามๆของผมนี่เองแม่ตัวนี้ เขางามๆเลย นี่ลูกมัน ลูกแดงเหมือนแม่เลย ตัวนี้ก็ลูกมันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นพี่ตัวนี้เป็นน้องห่างกันหนึ่งปี บ้านเกิดร้างผมก็โอ้โหเละตุ้มเปะละ กลายเป็นที่หลบฝนของวัวไปแล้วและม้า เนี่ยอยากขึ้นไปเลยนะครับมันเอียง แบบไม่มีระดับละ มันจะล้มวันไหนไม่รู้เลย อย่าอยู่ใกล้เด็ดขาด <laughs> นี่ถ้าฝนตกวัวไปหลบฝนทับวัวตายแน่เลย ส่วนแม่นะครับแม่ก็มาตั้งแต่เช้าละเกี่ยวข้าวอยู่นู่น ยุ้งฉางก็ยังอยู่นี่ แม่ก็เกี่ยวได้นิดหนึ่งละ ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนตรงนู้น มะละกอต้นหนึ่งดกเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวก็จะเตรียมตรงเตรียมตัวแล้วก็จะไปเกี่ยวข้าวกันละใครไม่เกี่ยวเราเกี่ยวในวันนี้ แม่ยงหมูอ้วนก็มาเกี่ยว เรียบร้อย ยาย่าก่อไฟรู้สึกจะ เผาปลาหรือปิ้งปลาอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ช่วงพายุคานแม็กกี้นะครับ คาแม็กกี้อะไรนี่แหละนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยล้มหมดเลย เนี่ยทำให้ต้องเกี่ยวลงล่างนะครับ <laughs> ปกติเนี่ยเกี่ยวขึ้นบนมันจะง่ายกว่า แต่ทีเนี้ยข้าวมันล้มลงไปข้างล่างนะครับทำให้ต้องเกี่ยวลงล่างอย่างนี้เลย โอเค
พอๆกับปีที่แล้วเลย
อืม
ปีที่แล้วนี่ไม่เหลือสักต้น
ล้มหมดเลยเนาะ
เออ
ปีนี้ก็ยังเหลือเป็นหย่อมเป็นหย่อมที่ไม่ล้ม
ปีที่แล้วนี่นอนเกี่ยวเลยอ่ะ
เออ
มานอนเกี่ยว
สิบสองโมงแล้วนะครับ เมื่อกี้ประมาณสิบโมงครึ่งนะครับพ่อก็ ไปดูวัวมาช่วยพวกผมเกี่ยวนะครับ ส่วนยาย่าเนี่ยปิ้งปลาไม่รู้ได้หรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ย เกี่ยวตั้งแต่เช้ามาได้แค่นี้เอง ตรงนู้นก็ยังเหลืออยู่หย่อมนิดนึง เพราะว่ามันล้มนะครับทำให้แบบเกี่ยวช้ามาก ถ้ามันไม่ล้มอ่ะโอ้โหตอนนี้นี่น่าจะเกินครึ่งละแต่ว่ามันล้มก็เลยแบบโอ้ ยากสุดๆแย่สุดๆ ก็มาถึงนะครับกองไฟที่ยาย่าปิ้งปลา ปลาก็ไม่มีละน่าจะโอ้อยู่นี่ไง
ไปเดี๋ยวพ่อมา
นี่เลย ปลาทับทิมนะครับ
แม่
อืมอร่อยดี
วันศุกร์ยังไม่ทั่วทำไม
ถ้าเราจะอยู่นี่
ปลาตัวใหญ่เกิน
อืม อืมหนาเกินเนาะ
ใช่
ปะจะจับจับปะจะจะนะ
อืม
ตัวจับตัวตัวจับ
อืมก็เดี๋ยวรอ หมูอ้วนเขากลับมานะครับค่อยกินข้าวกัน ตอนนี้ยาย่าก็เตรียมข้าวเตรียมอะไรมาแล้ว ปลาทับทิมตัวใหญ่
วันนี้ยาย่าเป็นคนเลี้ยง
ต้มผัก น้ำพริก
อันนี้หมูอ้วนเลี้ยง อันนี้ยาย่าเลี้ยง
อันนี้ผัดพริกแกงไก่ ต้มข่าไก่ ส่วนปูไอลิงนะครับก็
จะ
ขูดเอแตง
หายังไง
แตงดอย
ไม่ไม่ทำเพราะหัวเรา เขินจังเลย
เฮ้ยเมื่อกี้แม่ทำแบบนี้
โอ้เยี่ยม
เมื่อกี้เห็นว่าแม่ทำแบบนี้
เหรอ กินข้าวมา
ไม่ใช่เห็นว่าแม่ทำแบบนี้เนี่ยเนี่ย
อ๋อ ไม่ทำนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นไหมเห็นยัง
มาจ้ะแม่ มากินข้าวมาลูก
เป็นรถเตรถ
กินนิดเดียวก็เผ็ดแล้วเนาะ
ก็กินข้าวกันตามอัธยาศัย
เจ้าหน้าตังเนี่ยก่อนนะ
ช่วยดูนี่
ปูอ่างเออ
อุ้ยจะปวด
อืมปลาอย่างนี้
ร้านไม่ถึง
เหรอ
ถูกใจ เดี๋ยวทุกอย่างเดี๋ยวทุกอย่าง
ค่ะ ไม่เอาใช่ไหม
ถูกก็หน่อยก็เหรอ
ตัวสุดท้าย
ถูกเหรอ
ตัว ไม่ต้องล้างมีดนะ อ่ะพอแล้วหมูหมูพอแล้ว
แม่ดูนี่
ดูดูดูเราจะตัวหอยอ่ะ
แม่
โอเค มากินข้าวด้วยไหมหมูมา
พี่ช่วยทำมันไม่เป็นนะ พี่ช่วยเนี่ยพี่ช่วยทำมันไม่เป็นไหมเนี่ยเนี่ยแบบนี้
ระวังโดนหวยจัวๆอย่าปล่อยอย่าปล่อย
ก็จะตื่นจิตใจลงก็
แต่ใจลงกลัวจิจิจะว่าชง ตายดิ
บางคนก็กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย ไม่มีที่นั่งก็ยืนกันนะครับ โอ้ยลิงนั่งกินอยู่ข้างล่างนี้
ตรงนี้
ส่วนไอ้ลิงกับไอ้หมีนะครับก็ เล่นกันอย่างเดียว ข้าวไม่ยอมกินกินแต่ขนม
อ่ะบอลอย่างนี้ โอ้ อะไรมันอยู่นี่วะ
ออกกำลังกาย
เรื่องอะไร
ระหว่างที่กำลังกินข้าวกันอยู่นะคะทุกคนพี่จงก็ มาถึงไร่แล้วค่ะ จะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวนะคะทุกคน นี่เลย ยาย่าก็ ล้างถ้วยอยู่ใช่ไหมยาย่า ยาย่าวันนี้ยาย่าก็คือ ทำงานทุกอย่างเลยนะคะทุกคนวันนี้
เป็นแม่ครัว
<laughs> เป็นแม่ครัวก็คนล้างจาน
เสร็จแล้วจะนอนแล้ว
แม่พาอยู่ด้วย
<laughs> ยังไง ทำไมเจ้าไดโนเสาร์ขี้ดื้อจะไปไหน โอ้โหยกรถเลยเหรอ แม่ก็กำลังกินข้าวอยู่นะคะทุกคนส่วนวรวิชก็ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ
หลังจากกินข้าวเสร็จพักผ่อนเสร็จนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ก็เริ่มงานยามบ่ายต่อนะครับ บ่ายนี้ก็จะมียาย่า แม่ หมูอ้วน ยง แล้วก็จงนะครับ บ่ายนี้พ่อไปตามหาวัวนะครับมีแม่วัวหนึ่งตัวไปคลอดลูกในป่าหายไปนะครับ
โอ้ย
จะไปตามหาว่าจะเจอหรือเปล่า
ไอ้อะไรเนี่ย
ไหน
ทางทางนู่นอ่ะสีดำดำ
อายงไง แวบๆหัวโผล่ๆอยู่นู่น โอเคเดี๋ยวบ่ายนี้พวกผมก็จะค่อยๆเกี่ยวกันไปนะครับ วันนี้ยังไงก็คงไม่เสร็จแน่ๆแล้วนะครับเท่าที่คิดดูเพราะว่ามัน ยาวไปนู่นเลย น่าจะบ่ายสามสี่สิบนะครับตอนนี้ ก็เกี่ยวยังไม่ไปถึงไหนเลย เกี่ยวจากตรง บ้านตรงนู้นนะครับมาถึงแค่ตรงนี้ ยังเหลืออีกเยอะเลยทีเดียวนี่ ยังเหลืออีกนี่ ไปจงข้างหลังนู่นเลย ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น้อยเลย ถ้าคนเยอะแบบนี้น่าจะสามวันนะครับก็จะหมด ทีแรกเนี่ยนึกว่าหนึ่งวันหมดนะครับ แต่ถ้ามันดีๆเกี่ยวอ่ะน่าจะหมดอยู่นะครับหนึ่งวันคนเยอะแบบนี้ แต่มันล้มเยอะนะครับทำให้แบบเกี่ยวยากเกี่ยวช้า ก็จะต้องนานหน่อย สี่โมงครึ่งนะครับทุกคนก็ยัง เกี่ยวข้าวกันอย่าง ขยันขันแข็งกันเลยทีเดียวโอ้โห เสียงอะไรฮ่าฮ่าฮ่าข้างล่าง ไอ้ชุดจัวอะไรโบ ชุดจัวตื่นยัง ยังอ๋อ ลูกหมียังหลับอยู่ครับ นี่ เกี่ยวทั้งวันได้แค่นิดเดียวนะครับ ตรงนู้น มาถึงแค่ ตรงนี้นะครับแล้วผมก็เกี่ยวนำหน้าไปข้างหน้านู้นหน่อยนึงแค่นั้น ตรงนี้ก็เหลือนิดนึง ตรงนี้ไปตรงนั้น ก็ฝั่งนู้นก็เหลือเยอะเลย อ่า ได้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับน่าจะสัก เศษ สองส่วนอ่า เศษสองส่วนห้านะครับ ประมาณนี้เนี่ยแดดฝั่งนี้ก็ยัง แรงอยู่ พวกนกต่างๆก็ร้องกันเต็มเลย จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ วันนี้ก็คงได้เพียงประมาณนี้นะครับเกี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยพระอาทิตย์ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคนะครับคลิปนี้ง่ายๆมาเกี่ยวข้าวหนึ่งวันแค่นั้นแต่ว่าไม่ใช่หนึ่งวันเต็มๆนะครับตอนเช้าเนี่ยมาสายแล้วก็แวะไปดูวัวอะไรนะครับมาถึงนี่ก็โอ้โห กี่โมงจำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เหมือนจะสิบโมงหรือเปล่านะครับน่าจะใช่ ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวพวกผมก็จะเดินทางกลับบ้าน กลับถึงบ้านก็น่าจะมืดนะครับพรุ่งนี้ก็มาเกี่ยวใหม่นะครับ <coughs> ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย